พ่อใหญ่มานิตปากวิเศษเนาะ เป็นพ่อของแอดมินน็อต พ่อแม่แอดมินน็อต ได้หมด โอ้ยอันนี้ตั้งแต่ เริ่มต้นเลยนะ ฟังธรรมะหลวงตาในยูทูบแล้วของแท้ของแท้หรอ อ่า ก็เลยพาลูกมาโดยว่าแอดมินน็อตแล้วก็ ลูกทุกคนก็มาเนาะ อ่า ใกล้ จะรอ ลูกคมราชสีห์หรือคมดร.คมแสงบำรุง อดีตผอ.กองช่างใหญ่นนทบุรีเนาะ ที่จะเป็นตัวแทนเนาะวันนี้หลวงตาจะให้ แม่ชีเจิ้นเนาะ มอบปัจจัย สร้าง สะพาน ที่ลานศีลธรรมลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด รวมแล้วก็หนึ่งล้านสองแสนบาทเนาะ วันนี้จะให้มอบ ให้ไป ทำให้สมกับ ให้ให้ให้เสร็จเนาะ วันนี้ นะ อ่ะ โอมไปไหนล่ะ ที่แจก เพราะปัจจัยอยู่กับไอ้คมเนี่ย คือกูเตรียมไว้ เนาะ เออ คุณแม่ศิลป์บำรุงศิลป์ได้ทำ สถานที่ปฏิบัติธรรมเพื่อ ให้ลูกหลานหรือพุทธบริษัท นะ ได้สนทนาธรรมแล้วก็ทำทานกันที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด โดยมีลูกชายเนาะ